นี่นะครับ ก็ใช้แค่บริเวณข้างๆบ้านนะครับ ก็ปลูก
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ พื้นที่กว้างเลย
ครับ
ได้เพราะว่าพอเราปลูกแล้วมันก็ขยายออกไปเอง
ปลูก แล้วก็ เก็บขาย ได้นะครับสร้างรายได้ ถึงไม่เยอะแล้วก็ยังได้เนาะ
ได้พอได้อะค่ะ เราอย่าเพิ่งไปซีกับมัน
ใช่ครับ โอ้ฝั่งนี้ปลูกใหม่ขึ้นสวยเลยนะ
ใช่ อันนี้ประมาณ
อันนี้ประมาณกี่เดือน
น่าจะ6 เดือนแล้วจ้ะเนี่ย
6 เดือนละ
แต่อันนู้นนะเพิ่งจะได้เดือนเดียว
อ๋อ อาทิตย์หนึ่งเก็บกี่วันเสาร์อาทิตย์
โอ้ จันทร์พุธศุกร์เสาร์
จันทร์พุธศุกร์ได้อุ้ยเหยียบ
วันเว้นวันเลยนั่นแหละ
อ๋อได้วันละกี่กิโล
วันหนึ่งก็4 โลอ่ะ
4 โล
อย่างเยอะสุดก็4 โลน้อยสุดก็ประมาณ
สี่โลเนี่ยขายได้เป็นเงินประมาณกี่บาท
ก็120ขายไปส่งให้ป้าเผาไง
ร้อย อ๋อส่งให้ป้าเผา
เพราะป้าเผาคิดเป็นโลแกก็ไปขายต่ออีกทีนึงก็ญาติกันเราก็ไม่เอาอะไรเยอะหรอก
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าขายเองก็กำละ10เหมือนป้าเผานั่นแหละ
120 บาท เอา ร้อย ร้อยยี่อาทิตย์หนึ่งมี เก็บประมาณ3 วันใช่ไหม3 หรือ 4
ใช่ ประมาณ3-4 วัน
4 วันคิดดู ก็ได้เงินตั้ง
นะพอค่ากับข้าวแล้ว
ใช่ <laughs> เห็นไหมถ้าใครที่มีบริเวณบ้านแบบกว้างๆเป็นบ้านสวนอย่างนี้ก็ลงไว้นะครับ ไม่เสียหลาย
ใช่แต่ว่าน้ำต้องถึงเพราะว่าพื้นบ้านเราเป็นแบบนี้
ครับ ต้องใช้น้ำ
ใช่น้ำต้องถึง นี่ก็ขุดบ่อใช้น้ำบ่อ
ใช้น้ำบ่อ
ใช่ใช้น้ำบ่อ ที่นี่ไม่เลี้ยงหมา นู่นบ่อปลาพ่อ
ปลาเลี้ยงหอ
ปลากัด
ปลากัด
แต่มันไม่ใช่ปลาสวยงามนะปลาที่เขาเอาไปกัด
ครับ
จะได้ถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย
แกได้อยู่กี่มัดแล้วไม่รู้เมื่อกี้แกก็กำลังเก็บ
จะได้ถึงหรือเปล่า10 กรัมเนี่ย
เขาจะเอาไปทำบุญ
อ๋อ
เดี๋ยวมาคราวหน้าคงจะเห็นสวนผักกูดอยู่ตรงนี้เยอะกว่าเดิมนะครับใหญ่กว่าเดิมครับ
ใช่ พ่อบอกว่าก็จะขยายแต่ว่าให้จะรอฝนก่อน
อ๋อ แต่ต้องรอฝนก่อนใช่ไหม
ใช่มันจะได้แบบว่า มีน้ำไงพื้นมันจะได้ชุ่มๆ
ครับ ครับ ได้กี่มัดแล้ว หมึกเขาว่าแกบอกว่าเอา เท่าไหร่นะ10 มัดเหรอ
10 มัด
ของแกก็ได้อยู่ประมาณ 4-5 มัดแล้วเมื่อกี้
แกก็เอาไปเผื่อขายคนขาจรนู่นแหละ
สวนแกน่า
ได้ถึงไหมเนี่ย
จะเก็บได้อยู่
ใช่ของแกเยอะนะแล้วแกเพิ่งเห็นแกว่าแก
ใส่ปุ๋ย
ใช่
วันนั้นโทรไปบอกอยู่ โทรไปบอกให้มาก็บอกโอ้ตอนนี้ผมอยู่พัทยา
ที่นี่ไม่ได้ใส่พ่อใส่ธรรมชาติเลยอันเนี้ย
<laughs> นี่นะครับยอดใหญ่ๆนะครับ
ของพ่อเน้นธรรมชาติอย่างเดียวเลย
ธรรมชาติอย่างเดียวขี้ไก่
ขี้ไก่ใช่
ฝั่งนี้เป็นที่ของพ่อไปเนี่ย
อันนี้ที่ของหลานพ่อเป็นญาติกันนี่แหละแต่ก็ปลูกได้เขาก็ให้ปลูกตอนนี้ก็พ่อกำลังจะทำที่อยู่
นะครับ อ๋อ อ๋อ
ก็ญาติกัน พ่อก็กำลังขยายแต่ว่าพ่อจะไปทางนี้ก่อน
อ๋อกะจะเอาเต็มบริเวณบ้านเลยเนาะ
เอาพื้นที่ตรงนี้ก่อนใช่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยขยายออกไปด้านข้าง
เดี๋ยวค่อยติดตามสวนผักกูดสวนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายดูว่าขยายไปถึงไหนนะครับ เหมือนกับสวนมะพร้าวครับถ่ายตั้งแต่ประมาณ1 งานครับตอนนี้ขยายไปเกือบ1 ไร่แล้ว
ขยายไปเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ สวนมะพร้าวมาถ่ายตั้งแต่แกลงหลุม
อ๋อ
ขี่รถผ่านมาเจอ
ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยได้
อะ
ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยได้
ยังไม่ค่อยได้เพิ่งปลูกเนาะ นี่นะครับอันนี้เพิ่งปลูกใหม่ขยายไปเรื่อยๆนะ อันนี้ไม่ได้ ติด สปริงเกอร์ใช่ไหม
สปิกเกอร์ไม่เลยพ่อลากสายอย่างเดียวเลยพ่อไม่ยอมติดใช่
ลากสายออกกำลังกาย <laughs> ออกกำลังกายอย่างเดียว
พ่อบอกให้ติดพ่อไม่เอาอะ ลากสายดีกว่าพ่อว่างั้น
ปลาเผาบอกว่าติดปุ๊บช่วยผ่อนแรงได้เยอะเลย
อันนี้ไม่ชอบ พ่อไม่อยากเสียตังค์เยอะว่าง่ายๆก็สายก็มีอยู่แล้วก็ถึงก็ต่อ
<laughs> ไม่อยากเสียตังค์ ครับ อันนี้ อยู่บ้านแบบ ธรรมชาตินะครับต้นข่อยต้นไรมีเยอะแยะเลยเนี่ย
ใช่ ธรรมชาติจริงๆ
ธรรมชาติตอน อยู่แถวนี้นะครับตื่นเช้ามาก็มีแต่เสียงนกเสียงกระเหว่าเสียงอะไรร้องนะครับ
เมื่อก่อนคิดว่าธรรมชาติลงโทษแต่นี้ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ตอนสมัยเป็นวัยรุ่นใช่ไหมธรรมชาติลงโทษ
ใช่ใช่อันนี้ตอนนี้อายุเยอะแล้วไม่ลงโทษแล้ว
ตอน อายุเยอะเออดีเนาะ
ตอนนี้ธรรมชาติบำบัด
ธรรมชาติบำบัด นี่นะครับ ปลูกผักกูด ไว้รอบบ้าน เมื่อวานก็ได้120แล้วใช่ไหม
ใช่วันได้120แล้ว
วันนี้ได้กี่บาทอีกเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูว่ากี่กิโลต้องไม่ต้องไปชั่ง
<laughs>
เอาถ้าขายจริงๆนะถ้าไม่ได้ขายป้าเผานะ10 กรัมก็100แล้ว
ใช่ใช่
แต่เราอย่าไปซื้อ
10
กรัมละ10อะ
ครับ
ใช่ปะล่ะ
ตลาดใช่ตลาดนัดเขาขายกำละ10แม่ค้าเขาซื้อไปเขาก็ไปแบ่งขายกำละ10
แต่ว่ากรัม 10 อะเล็กกว่านี้นะ
ครับ ผมไปซื้ออยู่หนองค้อแล้วไปแบ่งมัดละ10ให้น้องเอาไป โรงงานเขาว่าเพื่อนเขาสั่ง
อ๋อ
ผมกำอย่างใหญ่เลย
<laughs> ไปเราไปดูข้างบ่อ
ครับ
เราจะได้อยู่มั้งเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
อ๋อยังมีอีกที่เหรอ
ยังมีอีกหน่อยนึง <laughs> ยังมีอีกกระจุกนึง
อ๋อ ยังมีอีกกระจุกหนึ่ง ตามคุณครูไปนะครับ คุณครูปลาพาชมสวนผักกูดนะครับวันนี้
พาตัดอย่างเดียวนะพาปลูกไม่เป็น
พาตัด
ปลูกต้องยกให้พ่อ
<laughs> คือ คนดูแลเป็นคุณพ่อนะครับคุณครูเป็นคนตัดอย่างเดียวนะครับ
ใช่พ่อก้มไม่ไหวหรอก
ครับ
แก่ละ
ก็คือ
พริกก็มีนะพริกก็ส่งกะเพราเหมือนกัน
อ๋อพี่ส่งมะพร้าวไหม ส่งมะพร้าวด้วย
ใช่ ลกหน่อยลกหน่อย
ใบไม้
นี่ เออต้นเขาเรียกต้นข้าหลวงขายได้เหมือนกันนะเนี่ย
เห็น
ไว้จัดสวน
อ๋อ เป็นว่าพ่อชอบปลูกไม้ประดับ
ขายได้ ใช่ค่ะเมื่อก่อนนี่ปลูกเยอะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ปลูก
เดี๋ ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะพามาดู ให้คุณพ่อ ครูกุ้งสาธิตการทำไอ้นี่เนาะ การทำบอนไซมะพร้าว
บอนไซ เนี่ยพ่อเพิ่งเริ่มทำ
เดี๋ยวจะโทรมาถามพ่อเนี่ย พ่อช่วยทำให้ดูหน่อย
ใช่เดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวบอกแกไว้ก่อน
ครับ
ส่วนมากวันอาทิตย์แกจะไม่อยู่
ไปไหนครับ
แกออกไปเนี่ยแหละไปธุระแกแหละ ถือว่าถ้าวันธรรมดาแกอยู่ทุกวัน
เดี๋ยวจะให้นี่จะให้เนี่ยอันนี้แกเพาะไว้ทำบอนไซเหรอครับ
ใช่จ้ะ
นี่
แต่ว่าน่าจะยาวเกินละ
บอนไซแกมีคนมาขอซื้อไหม
พ่อยังไม่ขายพ่อบอกว่าเพิ่งจะเริ่มทำ
พอไหมอ๋อ เพิ่งจะเริ่มทำบอนไซแกก็สวยนะ
แต่มันจะต้องไปทาไอ้นี่อีกนะทาแลกเกอร์ให้
ครับทำแลกเกอร์ให้มะพร้าวมัน
ใช่แล้วก็ไปเอาลงกระถางแล้วก็ใส่เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะมอสเหรอ
ครับ
ที่มันเป็นเหมือนตะไคร่ตะไคร่ปูพื้นอะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ประมาณ
ยังเหลืออีกหลายอย่าง
ครูกุ้งก็เอาไปสอนเด็กนักเรียนทำก็ได้
อุ้ยเด็กเล็ก
อ๋อเด็กเล็ก
เด็ก2 ขวบนะไม่ใช่เด็กโต
<laughs>
เด็ก2 ขวบอะคุยกันรู้เรื่องก็สุดยอดแล้ว
คิดว่าเด็ก อ๋อเด็ก2 ขวบ
ใช่เด็กประถมวัย
ไม่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยแต่ต้องทำอะ
ดูแลลูกเจ้าของไอ้ตอนเด็กๆยังเหนื่อยเลย
โอ้โห ดูแลลูกตัวเองไม่เหมือนดูแลลูกคนอื่นนะ
นะ
ดูแลอื่นลูกคนอื่นต้องดูแลแบบ ไม่คลาดสายตา
ต้องใช่มีอะไรไป เป็นอะไรไปก็
นั่นแหละ
เป็นข่าวอีกเนาะใช่ไหม
เป็นโอ้โหช่วงนี้ครูกำลังฮอต
<laughs> ครูกำลังหด
มีบอลพ่อ
นี่นะครับมีโอ้ มีไม้ประดับเยอะเลยนะครับมี บอลอันนี้บอลเรียกว่าบอลอะไร
บอลสีอ่ะ
บอลสี
ถามพ่อเลย
อ๋อ <laughs> แกไม่อยู่
<laughs> รู้แค่ว่าบอลแต่ว่า ไม่รู้จักชื่อ
แกไม่อยู่
แกไม่อยู่แกไม่อยู่
<laughs> แกไม่อยู่ให้ถามไปไหนแล้วไม่รู้ นี่นะครับใช้แต่บริเวณบ้านนะครับปลูก
นี่ตรงนี้อีกหน่อยนึง
ครับใช้บริเวณบ้านนี่ครับเนี่ยนี่ นี่
เลย
เนี่ยไอ้ตรงอยู่กกล้วยนี่
นี่แหละเดี๋ยวต้องเอาออกตรงกล้วยเนี่ย
มันก็สูงเนาะ ใช้บริเวณบ้านนะครับปลูก ไอ้ผักกูดแซมๆกับต้นกล้วยต้นอะไรเนี่ย
มีกล้วยหอม
กล้วยหอม
ขายกล้วยหอมได้มีกล้วยเนี่ย ขายกล้วยหอมได้อีก
ขายกล้วยหอมได้อีก
ใช่
ใช่นี่ครับออกแล้วเนี่ย เอากล้วยหอมไปขายแถวไหน
เออกล้วยหอมอันนี้ศาลเจ้าข้างๆอ่ะที่เลยไปหน่อยอ่ะ
อ๋ออ๋อ
สั่งจองตลอดมีเท่าไหร่เอาหมด
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ใกล้ๆบ้านนี่แหละไม่ต้องไปไกล
เขาเอาไปไหว้เจ้าเหรอ
ใช่
อืม
เขาจะส่งทุกวัน
มีเท่าไรเอาหมด
วันอาทิตย์ ใช่มีเท่าไหร่เอาหมด
กล้วยก็ออกไม่ทันดิแบบนี้
เขาก็ไม่เร่งเราอะ มีเมื่อไหร่เขาก็เอาอะ
<laughs> มีตัวไหนก็เอาตัวนั้นใช่ไหม
ใช่
อันนี้ได้อยู่4 กรัมแล้วนะครับ พอไปช่วยป้าเผา
เกินแล้วมั้ง
ฮะ
เกินแล้วมั้ง
เกิดสงสัยจะเกินแล้วครับ เนี่ยนี่4 กรัมอยู่
สี่เหรอ
4ครับ
โอ้ย
นี่นะครับคนเดินถือกระถาง
<laughs> น่าจะไม่ถึงแล้วล่ะแล้วยอดมัน
ไม่เป็นไรของป้าเผาก็ได้อยู่ประมาณหนึ่ง
น่าได้อยู่
โอ้มาแล้วก็บ้านครูกุ้งอ่ะเยอะนะนี่
มะละกอใช่เดี๋ยวก็ไปส่งกะเพราแหละ
เอามะละกอส่งป้าเผาอีก
ส่งหมด
ส่งหมดทุกอย่างพืชสวนนี่ส่งหมดทุกอย่าง
ใช่เพราะแกไม่ได้ไปไหนแกอยู่งั้นก็ให้แกขายให้แหละ
ครับ ดูคุณครูเก็บจนเหงื่อแตกนะครับ <laughs> ปกติสอนแต่เด็กนักเรียนนะครับ เก็บผักกับ
ปกติเช้าๆต้องเก็บก่อนไปทำงาน
นะ